โรงพยาบาลรามคำแหง ไฮ้ร้อนก็ร้อนร้อน หนาวก็หนาวหนาว อากาศแบบนี้อาจทำให้เพื่อนๆและคนในครอบครัวไม่สบายกันบ่อยนะคะ ซึ่งอาจเป็นสาเหตุของโรคไซนัสอักเสบได้ล่ะค่ะ แต่เอ๊ะเราจะรู้ได้ยังไงนะ ว่ากำลังเข้าข่ายอาการไซนัสอักเสบ วันนี้นะคะ คุณหมอใจดีมีคำตอบรออยู่แล้วล่ะค่ะ
คัดแน่นจมูกมากขึ้น น้ำมูกเขียวเหลือง มีน้ำมูกไหลลงคอทำให้ไอมากตอนกลางคืน มีอาการปวดบริเวณหน้าผาก หัวตา หรือบริเวณโหนกแก้มร่วมด้วย รู้สึกว่าตัวเองรับกลิ่นได้ลดลง หรือว่ามีกลิ่นเหม็นในโพรงจมูก ถ้าอาการเหล่านี้เนี่ยหนึ่งอาทิตย์แล้วยังไม่หายไป หรืออันนี้ค่ะถึงเข้าข่ายไซนัสอักเสบ หมอแนะนำเลยว่าให้เข้ามาตรวจร่างกายร่วมกับการส่องกล้องเพื่อช่วยในการยืนยันการวินิจฉัยนะคะ ไซนัสโดยทั่วไปเราสามารถรักษาด้วยการให้ยาก่อนได้ เราจะผ่าตัดเฉพาะในกรณีที่คนไข้มีอาการรุนแรงที่มีภาวะแทรกซ้อนแล้ว วิวัฒนาการผ่าตัดไซนัสในปัจจุบันเราจะผ่าตัดผ่านการส่องกล้องทั้งหมดนะคะ โดยใช้กล้องขนาดเล็กกำลังขยายสูงร่วมกับเครื่องมือพิเศษที่เรียกว่า ไมโครดีไวเดอร์ เราก็จะตัดเนื้อเยื่อส่วนที่อักเสบออกเพื่อเปิดทางระบายของโพรงอากาศไซนัสให้ได้สามารถระบายได้ปกติอะค่ะ โดยที่จะพยายามเก็บเนื้อเยื่อส่วนที่ดีไว้ให้ได้มากที่สุด แล้วก็สำหรับเทคโนโลยีล่าสุดก็จะเป็นเรื่องของการผ่าตัดไซนัสโดยใช้บอลลูนนะคะ อันนี้เราก็จะใช้วิธีการส่องกล้องเหมือนกัน แล้วก็ใส่บอลลูนเพื่อจะขยายให้มันโป่งออก เพื่อรูไซนัสที่เปิดกว้างขึ้นหนองน้ำมูกก็จะสามารถระบายออกได้ตามธรรมชาติอะค่ะ
เทคโนโลยีทางการแพทย์เนี่ยช่วยให้การรักษาโรคต่างๆได้ง่ายขึ้น แถมผู้ป่วยยังเจ็บตัวน้อยลงด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณหมอใจดีจากโรงพยาบาลรามคำแหงค่ะ